คือมันเกิดเหตุผู้ชายคนนึงเนี่ยถูกเรียกออกจากบ้าน
ครับ
แล้วปรากฏว่าถูกยิงสาหัสอยู่ในรถแต่ไอ้ที่พบพิรุธอ่ะคือเพื่อนที่นั่งรถมาด้วยกันเนี่ยรีบเปิดประตูแล้วก็กระโดดลงจากรถวิ่งหนีขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปก็เลยเอ๊ะทำไมเพื่อนเนี่ยมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการก่อเหตุครั้งนี้หรือเปล่า
ครับ เพราะว่าถูกยิงเนี่ยโอ้โหรอดไปหนึ่งคนรอดไปได้ยังไงอะนะ
ใช่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่าย3 โมงเมื่อวานค่ะอยู่ที่หน้าวัดจันเรืองที่ตำบลบางสมบูรณ์อำเภอองครักษ์นครนายกนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบดูรถกระบะคันนี้สิพุ่งตกลงไปในน้ำแล้วก็รอบรถเนี่ยไปดูปรากฏว่ามีรอยกระสุนโดนยิงเข้าที่กระจกหลังฝั่งคนขับทะลุเจาะหน้าผากคนขับอะค่ะคนขับไม่ตายนะคะคนขับหมดสติกู้ภัยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งคนขับคนนี้ก็คือนายอลงกรอ่อนนาคอายุ37ปีหรือต่ายบางปรังค่ะซึ่งคนที่เขาอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณ300เมตรเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายของชำเขาก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเห็นนะว่ารถกระบะเนี่ยขับผ่านหน้าร้านไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยขับผ่านไปด้วยความเร็วแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมา3นัด ตอนแรกอ่ะเจ้าของร้านขายของชำเขาก็ไม่เห็นหรอกว่าใครเป็นคนยิงยังเข้าใจอยู่เลยว่าเป็นระเบิดลูกบอลเพื่อไล่นกเลยไม่ได้เอะใจอะไรแต่ทีนี้มารู้ทีหลังว่าไอ้เสียงปังปังปังนั่นน่ะมันคือกระสุนปืนก็ตกใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นเหตุที่เกิดขึ้นกลางวันเลย ทีนี้ไม่รู้หรอกว่าเสียงนั้นน่ะมันดังมาจากไหนแล้วใครเป็นคนยิงซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะเขาก็เข้าไปตรวจสอบบริเวณสะพานข้ามคลองที่อยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณสัก300เมตรได้ไปเจอปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดเนี่ย3ปลอกก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานทีนี้มีเพื่อนรุ่นน้องที่ตามมาดูเหตุการณ์เนี่ยนะคะคือนางสาวพลอยเธอก็ตกใจค่ะเล่าให้กับนักข่าวฟังบอกว่าตัวนางสาวพลอยเนี่ยขับรถตามหลังกระบะของนายต่ายบางปรางมาแล้วก็เห็นรถว่าเอ๊ะทำไมรถกระบะของนายต่ายเนี่ยมันขับแบบส่ายไปส่ายมาแล้วจู่ๆก็ตกลงไปในคลอง
ครับ
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะนายฟลุกที่นั่งรถมาด้วยกันเนี่ยนั่งรถมาด้วยกันกับต่ายเนี่ยนะก็กระโดดลงจากรถแล้วก็วิ่งขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ตามมาคือหนีไปเหมือนมีพิรุธอะค่ะแล้วก่อนจะหลบหนีไปเนี่ยนะ คือตัวในฟลุกเนี่ยตะโกนบอกว่าต่ายไม่รอดแน่
ครับ
ทีนี้มันก็เลยสงสัยเอ๊ะก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยเคยมีตำรวจเข้าไปตามหาปืนที่บอกว่ามาตามหาปืนเนี่ยเนื่องจากว่ามีคนแจ้งความเอาไว้ว่าปืนหายทีเนี้ยตัวนางสาวพลอยที่เป็นเพื่อนรุ่นน้องเนี่ยก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะนี่คือสาเหตุที่ทำให้นายต่ายเนี่ยถูกยิงหรือเปล่านะคะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เอารถคันที่ประสบเหตุเนี่ยขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ตรวจสอบในรถหาวัตถุพยานหลักฐานต่างๆนะคะ ไปเจอรอยกระสุน2จุด ซึ่งจุดแรกเนี่ยอยู่ที่ฝากระบะท้ายด้านขวา ส่วนจุดที่2เนี่ยอยู่ที่บริเวณกระจกหลังด้านคนขับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นจุดที่กระสุนเนี่ยเข้าไปที่ศีรษะของในต่าย แล้วก็ในรถเนี่ยพบอาวุธปืนพกสั้น2กระบอกหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะคือขึ้นลำแล้ว
ครับ
ตกอยู่ที่ฝั่งด้านข้างของคนขับ แล้วก็เจอปลอกกระสุน2ปลอกเนี่ยตกอยู่ ทีนี้ก็เลยยังไม่ทราบว่าเป็นปืนมาจากกระบอกว่ามาจากปืนกระบอกไหนนะคะ เจ้ากระสุน2ปลอกเนี่ยค่ะ ทีนี้ลุงของในต่ายผู้บาดเจ็บเนี่ยก็เปิดเผยนะ บอกว่าก่อนเกิดเหตุไม่ถึงชั่วโมงอ่ะมีคนเข้าไปเรียกในต่ายให้ออกมาจากบ้าน แล้วก็บอกว่าจะออกไปหาเพื่อน ก็ไม่รู้หรอกว่าในต่ายเนี่ยออกไปหาใคร ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปเร่งติดตามตัวเพื่อนที่นั่งมาด้วยกันกับนายต่าย ชื่อว่านายฟลุกค่ะ ว่ามีส่วนรู้เห็นกับการก่อเหตุครั้งนี้หรือเปล่า เพราะว่าคนที่ไปเรียกนายต่ายให้ออกจากบ้านเนี่ยคือนายฟลุก หลังจากนั้นเนี่ยรถของนายต่ายถูกไล่ยิง แล้วนายฟลุกเองก็มีพิรุธเพราะว่าหลังเกิดเหตุนี่ก็รีบเปิดประตูหนีลงจากรถกระบะแล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปเลย อาการของนายต่ายตอนนี้เนี่ยนะคะ ก็ถูกส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรที่ปราจีนบุรี เบื้องต้นเนี่ยยังสาหัสอยู่ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะคะ